สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องแบบบ้านๆกับเจ้าตัว Samsung Galaxy Z Fold 7 กับมือถือแบบพับรุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2025 จาก Samsung ตัวนี้ ซึ่งพีทำการสั่งซื้อมากับราคา 54,900 บาท จากราคาเต็มคือ 72,900 บาท ซึ่งพีทำการสั่งซื้อมากับความจุ 512 กับแรม 12 กิกผมตัวนี้เนาะ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ซึ่งพีไม่ได้ใช้ตัว C4 มานานมากแล้วครับผมตัวนี้ ซึ่งพีอยากสัมผัสและอยากศึกษากับตัวซอฟต์แวร์ของเจ้าตัว Z Fold 7 จริงครับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในการแกะกล่อง ถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงผมสำหรับตัวนี้นะครับ มาดูว่าเฮ้ยตัวกล่องอันนี้คือ packaging นะครับ ก็ดีไซน์จะมีความบางผมตามเอกลักษณ์ของซัมซุงเลย จะไม่แถมหัวชาร์จมานะผมตัวนี้ ซึ่งหัวชาร์จจะมีของแถมเพิ่มให้เรา แต่ในกล่องไม่มีหัวชาร์จ ซึ่งพีก็ของแถมก็คือได้แค่หัวชาร์จนะผมตัวนี้ ซึ่งให้มาน้อยมากในการ fast charge คือแค่ 25 วัตต์ ซึ่งในปี 2025 ในการ fast charge ควรมากกว่า 45 วัตต์ผมนะผม มาดูว่าตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ มาดูว่าแบบพับ อันนี้เป็นการสัมผัสครั้งแรกของพี ซึ่งพีทำการเช็คเครื่องผม แต่พียังไม่ได้ทำการสัมผัสใช่จริงๆ ผมมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างแต่ผมอันนี้คือตัว body นะครับ นี่ แกะกล่องมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือวาง ซึ่งพีสั่งมาเป็นสี blue นะครับ ซึ่งเป็นสีที่เก็บ detail ในการออกแบบก็ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ อันนี้พีขอชื่นชมนะครับ อันนี้คือดีไซน์นะครับ ก็จะมีความบางมากครับ ตัวนี้ความบางจะอยู่ที่นะครับผม 4.2 มิลลิเมตร เมื่อเราทำการพับผมตัวนี้ความบางของตัวเครื่องจะอยู่ที่นะผม 8.9 มิลลิเมตรนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเปรียบเทียบความบางกับตัว iPhone นะครับผม 16 Pro Max ความบางก็จับมาเนี่ยผมนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่ามือถือแบบพับนะ แต่ทำความบางออกมาได้อย่าง perfect มากครับ ดู คือ iPhone แบบ iPhone ไม่ใช่แบบพับนะครับ iPhone มีแค่หน้าจอเดียว แต่อันนี้มีถึงแบบพับแล้วก็หน้าจอด้านหน้าด้วย ถือว่าให้มาดีมากนะครับ อันนี้พีขอเปรียบเทียบกับตัว iPhone 16 Pro Max ให้ดูเลยครับ ผมนี่ถือว่าบอกเลยว่า คือนวัตกรรมของ Samsung เนี่ยไปไกลมากในเรื่องการแบบพับนะครับ นี่แหละสเปคเลยเน้นในการ fast charge ของเราออกเหลือแค่ 25 วัตต์นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือตัว body นะครับผม ซึ่งถือว่าดีไซน์มีความสวยงามพอสมควรผมนี้บอกเลยว่าดีไซน์สวยจริงนะครับ คือพีชอบในการดีไซน์ของตัวเครื่องตัวนี้มากนะครับ พีก็ขอเปิดเครื่องเลยนะครับ นี่ ตรงๆเลยผิวสัมผัสของ feeling ของด้านหลังก็ถือว่าโอเคมากครับผมตัวนี้นะครับอันนี้คือให้ดูก่อนว่าดีไซน์ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีแค่สายชาร์จนะผมตัวนี้เป็นพอร์ต Type C to C นะครับ ตัวนี้ไม่รองรับตัว S Pen นะครับนี่แต่ CPU ให้มาก็ถือว่ามีความเร็วความแรงจริงครับ กับ CPU Snapdragon 8 Elite from Galaxy นะครับ ตัวนี้นะ นี่อันนี้คือตัว Body นะครับ ซึ่ง CPU บอกเลยว่ามีความเร็วความแรงแน่นอนผมตัวนี้นะครับ นี่ สับตัวนี้สับตัวหน้าจอของเจ้าตัวนี้ หน้าจอนอกผมจะอยู่ที่ 6 จุดนะครับผมนี่ครับ 6.5 นิ้วนะครับ ก็เป็นหน้าจอที่บอกเลยว่าประสิทธิภาพตัวนี้เป็นหน้าจอแบบตัว Full HD Plus เป็นหน้าจอตัว Dynamic AMOLED นะผมตัวนี้เนาะ เป็นหน้าจอที่พี่รู้สึกว่า 110 Hz touch กดก็ถือว่า work จริงครับ แล้วก็ความสู้แสงสุดคือ 2,600 nit นะครับ นี่เกรดหน้าจอให้มาดีมาก ขอบจอก็จะมีความบางนะครับ ถ้าเปรียบเทียบขอบจอจริงเนี่ยผม อันนี้คือ iPhone นะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยผมในการเปรียบเทียบหน้าจอ ก็ถือว่าขอบจอมีความบางนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมอันนี้ก็จะมีกล้องหน้าแบบเจาะรูบริเวณตรงนี้ให้เรานะครับ พี่ก็อาจจะไม่รีวิวเก่งเนาะพี่อาจจะรีวิวแบบบ้านๆผมให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ให้เรามานะครับ คือเอาตรงคือก็ถือว่าโอเค ผมตัวนี้สับตัวกล้องหน้าทั้งจอในและจอนอกจะมีความคมชัดประมาณ 10 ล้านนะครับผมตัวนี้นะ ก็ถือว่าโอเคผมความจุแบตตัวนี้ให้มาผมเพราะว่าความบางมันบางให้มาถือว่า 4,400 มิลลิแอมป์อ่ะกับ fast charge 25 วัตต์ผมนี่อันนี้คือแบตนะครับ ก็ถือว่ามุมมองพีนะพีก็สัมผัสตัว C4 รุ่นเก่ามาก็ถือว่าแบต 1 วันเพียงพอผมนี่ผมพีชอบกับความบางของตัวนี้มาก ซึ่งมันบางจริงครับผมนี่ครับ คือมันบางแบบมันบางแบบดูดีอ่ะนี่ครับผมคือบางจริงครับ อันนี้คือความบางนะครับ นี่ให้ดูเลยว่ามันบางแบบเฮ้ยมันมีความแบบ smooth มีความเนียบนะครับผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work จริงครับนี่ หน้าจอด้านในสับผมหน้าจอในก็ให้มาเป็นหน้าจอหลักที่ 8 นิ้วผมทีนี้เป็นหน้าจอแบบตัว QXGA Plus ผมตัวหน้าจอ Dynamic AMOLED 2X 110 Hz นะครับนี่พี่ชอบแบบตัวสั่นมาก ซึ่งบอกเลยว่าพี่ใช้รุ่นเก่านะสั่นตัวนี้มันจะสัมผัสแล้ว feeling แบบมันจะรู้สึกว่ามันมีแบบมันมีร่องออกไปแต่รู้สึกว่าตัวนี้อ่ะคือสัมผัสแล้วร่องไม่รู้สึกถึงความมีร่องของผมตัวนี้ ความสว่างสุดคือให้มา 2,600 nit เนาะกับตัวหน้าจก Gorilla Glass แบบตัวเซรามิก 2 ผมตัวนี้ ซึ่งบอกว่าคุณภาพมีการปกป้องได้อย่าง work จริง ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานแต่ด้านนอกเราติดฟิล์มเองได้ผมตัวนี้นะครับ อันนี้พีติดฟิล์มกระจกนะครับไว้นะครับนี่คือแบบผิวสัมผัสคือน้ำหนักมันโอเคมากอ่ะ 215 กรัมนะน้ำหนัก ถ้าเปรียบเทียบกับ iPhone ผมให้ดูเลยว่า น้ำหนักถ้าเปรียบเทียบกับ iPhone ให้ดูเลยว่านี่ครับ คือน้ำหนักเบามาก คือมันบางและมันเบาจริงครับ อันนี้พีทำการชั่งให้ดูนะครับเนี่ยผม นี่ครับ ให้มาผมตัวนี้นะครับ นี่ นี่อันนี้พีขอตั้งค่าตัวเครื่องนี่ของพีก่อน นี่นะครับ อันนี้ผมพีก็ขอชั่งดูเลยว่าน้ำหนักจริงครับผมนี่ครับผม 226 กรัม เพราะว่ารวมติดฟิล์มไปด้วยก็ถือว่าน้ำหนักให้มาประมาณตามสเปคคือ 215 กรัม ก็ตรงตามความจริงไม่รู้ว่า iPhone 16 จะเป็นไง อันนี้ 16 Pro Max นะครับ ดูว่าผมน้ำหนักให้มานะครับผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมอันนี้คือ iPhone 16 Pro Max รวมติดตั้งฟิล์มนะครับ ก็จะประมาณ 210 กรัมเห็นว่าเฮ้ยทำมาแบบพับ แต่ความบางและความเบาทำมาได้อย่างลงตัวจริงนะผม อันนี้พีก็ขอเปรียบเทียบให้ดูเลยว่านวัตกรรมของ Samsung จะเน้นในการแบบพับ ซึ่งพีก็ซื้อมาในการศึกษาเนาะพีก็ทำการศึกษาตัวนี้ดูว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งพีก็จะมีคลิปรีวิวเต็มให้ดูอีกทีนะผม อันนี้พีทำการแกะกล่องให้ชมก่อนนะครับ นี่ อันนี้ผมหน้าจอ ถือว่าสีสันของหน้าจอก็มีความสวยงามนะครับผมตัวนี้นี่ครับผมบอกเลยว่าหน้าจอสวยจริงครับ นี่ การทัดการกดก็ถือว่าโอเคมากเลยครับผม อันนี้ความ smooth นะของเจ้าตัว C4 นะครับ แบบนี้เลย นี่ ก็ถือว่าโอเคแหละมุมมองพีผมสับตัวนี้นะครับ นี่ครับผม C4 7 นะครับ แบบพับ ซึ่งพีชอบนะกับฟังก์ชันของตัวกล้อง ซึ่งสเปคกล้องมาก็ให้มาจัดเต็มมาก กับกล้องหลักอยู่ที่ 200 ล้านพิกเซลผมตัวนี้เนาะ ซึ่งเป็นกล้องหลักที่มีเซ็นเซอร์ใหญ่เท่าตัว S25 Ultra ผมตัวนี้ พร้อมกับตัวเลนส์ telephoto 10 ล้าน แล้วก็ Ultra Wide ผมตัวนี้ให้มา 12 ล้าน ซึ่งกล้องก็ตามสไตล์ของเจ้าตัวที่เป็น C4 นะครับผมตัวนี้นะนี่ครับผม อันนี้คือกล้องหน้าผม 10 ล้าน ก็ถือว่าโอเคนะกล้องหน้านะครับ นี่ ถ่ายได้ถ่ายมีความไวนะครับกล้องหน้า เฮ้ยกล้องหน้าโอเคอ่ะกล้องหน้าวิดีโอคือถ่ายได้ประมาณอันนี้ผม Ultra HD 60 เฟรมนะครับ 4K เฮ้ยกล้องหน้าดีมากอะวิดีโอถือว่าโอเคมากผมตัวนี้นะครับเฮ้ยโอเคนะกล้องหน้านะครับ นี่ คือว่าโอเคอะมาดูว่ากล้องหลังเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้พีผมจะขอถ่ายดูก่อน นี่ครับผม อันนี้ในการจับโฟกัสนะครับ ได้อยู่นะครับผมกล้องก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกับตัวกล้องหลักของเจ้าตัว S25 Ultra แหละใครเคยสัมผัส ถือว่ากล้องก็คือว่าคุณสมบัติมีความคมชัดในความเป็นจริงตามสไตล์ของเจ้าตัว Samsung Galaxy นั่นแหละออกแบบภาพ skin tone ก็ใครเคยใช้ Samsung ก็จะรู้ว่า skin tone จะเน้นในความเป็นสมจริงนะครับแล้วก็ปรับตัวสีสันให้มีความจัดจ้านเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่บอกเลยว่าอันนี้พีเพิ่งทำการสัมผัสนะครับผมว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะผมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคกับ UI นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ขอบจอก็จะมีความบางนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ประกันจอในถึง 2 ปีผมตัวนี้เนาะ นี่ครับประกันตัวเครื่องก็ 1 ปีนะผมตัวนี้นะ สามารถซื้อ Samsung Care Plus เพิ่มนะครับผมนี่มาดูว่าตัวเคสเป็นอย่างไรเพื่อนพีก็สั่งซื้อเคสราคา 190 บาทมานะครับมาดูว่าเคสเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับผมอันนี้เคสของพีนะพีงบหมดครับจริงๆอยากได้รุ่นราคาแพงอยู่ครับแต่งบมีแค่190 บาทนะครับผมก็ถือว่าพีซื้อส่วนลดมาประมาณ150 บาทนี่แหละผมซึ่งพีเคยใช้ยี่ห้อนี้แหละรู้สึกว่ายี่ห้อนี้กับมือถือก็ถือว่าโอเคนะนี่ครับผมนี่ก็จะไม่ผมยี่ห้อนี้ครับผมนี่ครับ DUX นะครับเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวเคสให้นะครับ ฟิล์มพี่ก็ใช้ของนิกินนะครับผม อันนี้พี่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับทางบริษัทนะครับ ทั้งซัมซุงหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ พี่อยากซื้อมาใช้งานดูว่าเป็นอย่างไรบ้างผม แต่เอาตรงนะถ้าเราไม่ใช้งานอะไรมากมายมือถือราคาแบบ 5,000 2-3,000 Android ก็ใช้งานดีมากแล้วครับ นี่ อันนี้คือตัวเคสนะครับ มาดูว่าในการใส่เคสเป็นอย่างไรนะครับผมตัวนี้นะ เดี๋ยวผม Samsung Galaxy เนี่ยจะเน้นในทางเรื่องใช้ AI ของ Gemini นะครับ เดี๋ยวพี่ผมขอศึกษาก่อนเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้เต็มอีกทีนะครับ นี่ปึ๊บ อันนี้คือตัวเคสนะครับ ซึ่งตัวเคสก็ถือว่าโอเคอยู่นะนี่ครับผมใส่ง่ายนะครับเฮ้ยเป็นเคสที่ดูดีนะ อันนี้ติดฟิล์มก็ไม่ได้กินขอบฟิล์มนะครับ พอดีเลยอ่ะ ถือว่าโอเคมากอ่ะ เฮ้ยเนื้อเคสดีนะ มุมมองพีเคสถือว่าโอเคมากเลยครับผมตัวนี้นะครับ นี่ใส่แล้วก็สามารถพับปิดเปิดได้อย่างสบายหายห่วงนะครับ โอเคมากเลยอ่ะ ตัวเคสอ่ะ เฮ้ยเคสดูดีอ่ะ เฮ้ยเกินคุ้มมากเลยอ่ะ แล้วผิวสัมผัสของตัวเคสก็ถือว่าโอเคมาก แล้วมีความสวยงามจริงนะ ใครมองหาเคสที่มีคุณภาพบอกเลยว่าตัวนี้สับพีนะงบประมาณ100กว่าบาทก็ถือว่าโอเคมากนะครับผมปึ๊บ เฮ้ยพับดีอ่ะก็โอเคมาก ซึ่งพี่ชอบฟังก์ชันของตัวแบบนี้มากนี่ครับผมกล้องแบบนี้พี่ชอบแบบการใช้แบบนี้มาก รู้สึกว่าในการปรับมันปรับง่ายครับผมเอ้ยตัวเคสก็คือว่าปรับได้นะ โอเคมากอ่ะเคสราคาหลักร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่พี่ รู้สึกว่ามันก็แพงอะครับผมตัวนี้นะครับ แต่พี่ก็อยากซื้อมาให้รีวิวว่ามันเป็นยังไงบ้างครับผมแต่สไตล์ของพี่เนาะอาจจะรีวิวไม่เก่งนะครับผม แต่ก็รีวิวด้วยความจริงใจแบบว่าพี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้เผื่อใครสนใจก็กดสั่งซื้อที่ตะกร้าสินค้าหรือว่าลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปให้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ